Plasticbag สองพันสิบห้านะครับ วันนี้ได้รับเป็นธูปอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองหุ้มฟิล์มหดนะครับ ตัวนี้เราเอาเทปกาวแปะนะครับ พับปลายเราเทปกาวแปะ เดี๋ยวอันนี้เรามาลองเข้าเครื่องอบฟิล์มหดนะครับ ตัวนี้ใช้เป็นฟิล์ม เจ็ดจุดห้าคูณสิบแปด นะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ ส่วนตัวกลางนี้ก็ใช้เป็นไซส์เดียวกันนะครับ ครับ ออกมาลักษณะนี้นะครับ จับกดนิดนึงนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้เราเอาเทปกาวแปะนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ อันนี้แปะต้องแปะให้สนิทหน่อยนะครับ มันจะลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวเล็กอีกตัวนะครับ ตัวนี้จะใช้เป็นฟิล์ม หก นิ้วคูณสิบสามนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้เทปกาวแปะเหมือนกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ ออกมาแล้วก็กดนิดนึงครับ อ่ะ จะออกมาเป็นรูปร่างแบบนี้เลยนะครับ สนใจสินค้าสอบถามได้ครับ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง หก สอง สอง หนึ่ง สอง ศูนย์ ครับ หรือแอดไลน์เป็น แอท ไซน์ พี โอ เอฟ พี ยู ซี นะครับ ขอบคุณครับ